ครับมื้อนี้มาแกงเห็ดกินข้าวอีกแล้วเด้อครับ แกงเห็ดปวกครับนี่ครับมีแต่ดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับเทใส่หม้อเลยเด้อครับ พริกสิตำไว้ครับบ่ใส่หลายครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเผ็ดครับเดี๋ยวใส่ลูกโดดเอาครับ อันนี้ผักเนี่ยครับ อันนี้ก็มีผักเอ้ย <coughs> อันนี้ก็มีลูกโดดผักอีโต้แล้วก็ ใบบวบครับ ใส่หยอดมะขามกันเด้อครับก่อนหมู่ครับ ผงชูรสขาดไม่ได้กับน้ำปลาร้าครับ แกงเห็ดไม่ยากครับง่ายๆครับซีมือก่อนครับ แซ่บครับแซ่บ ผักครับยอดบวบกับผักอีตูกับลูกโดดใส่ไปเลยครับ นี่ครับแกงเห็ดปวกฝีมือบุกหลาครับ มาเด้อครับกินข้าวก็แกงเห็ดปวกแซ่บๆกันครับ แซ่บครับ ลูกโดดครับน้อยๆตุมุติมิครับ จำน้ำก่อนนะครับ ดูครับเห็ดปวกโคตรอ้วนเลยครับทุกคนอ้วนคือคนกินเลยครับ นี่ครับบอกลาสิกัดหัวมันครับ
เห็ดปวกนี่เป็นอาหารอีสานที่หากินยากเด้อครับ แต่ว่าถ้ามีเงินซื้อนี่ก็หาบ่ยากดอกครับบ่อึดบ่อยากครับ อันมีเงินซะอย่างครับ แต่อันนี้บ่ได้ซื้อเด้อครับน้าบอกลาหมู่แม่เก็บมาฝากครับ มีแต่ดอกอ้วนๆครับ
ทุกคนกับมึงว่ามันขนาดไหนครับทุกคน จำน้ำกินก่อนครับ นี่ครับนี่ครับ
ใจก็อยากไปเก็บถ่ายคลิปให้ทุกคนมึงดอกครับ แต่ว่าบ่ได้ไปครับ บ้านบักหลานี่หายากครับเห็ดนี่ ถ้าไปหาเห็ดนี่ก็ต้องเข้าป่าเข้าดงไกลๆพู้นครับ ซึ่งเด็กน้อยบ่เป็นตาไปครับ มันเป็นในดงในป่าครับ มีช้างมีหยังพู้นล่ะครับ
ตักไปให้ตากับยายเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ยายไปวัดครับ
มื้อนี้ยายไปวัดก็สิเต็มตะกร้ามาหมอบกอบคือเก่าล่ะครับ <laughs> กับข้าวไปวัด 20 บาท แต่กับข้าวมาจากวัดนี่ เต็มกะต่าหมอบกอบพู้นล่ะครับ เว้าผิดครับเมื่อกี้ครับ เชื่อว่าต้องมีคนอยากกินแกงเห็ดปวกคือบักหล้าแท้ๆ ครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นตาแซ่บคักครับ เบิ่งท่าทางบักหล้ากินก็รู้แล้วครับ
คลิปนี้ก็มากินแกงเห็ดปวกให้ทุกคนเบิ่งซื่อดอกครับทุกคน อิ่มครับ มันมีแต่ดอกใหญ่โพดครับ คลิปนี้บักหล้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 